มาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้วอิเมหิสักการเรหิตังภควันตังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมคือศาสนาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้วอิเมหิสักการเรหิตังธัมมังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาซึ่งพระธรรมเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟัง ของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วอิเมหิสักการเรหิตังสังฆังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาซึ่งหมู่พระสงฆ์พระเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ หันหน้าไปตามธรรมะครับอาราธนาศีลพร้อมกันครับ มะยังปันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะชาหาปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังปันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะชาหาปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังปันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะชาหาปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคั คัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวมาธิยามิ
อาทิน
ทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังส
นีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเวรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสธะเย
สา ธุ พระมาจะโลกาธิปติสหัมปติ กตัญชลียติวรังยาจตา สติตาสัทธาปรชาปชาติกา เอเส ตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ กาเลสทันติสปัญญาวัตัญญู ที ก็ขอ ถวายความเคารพ ในพระมหาเถระ พระเถระทุกรูป อันมีท่านอาจารย์พระครูสันติวโรไทย ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองพัทลุง และต้องขอเจริญพรญาติโยม สาธุชนทุกท่านทุกคน ในส่วนของ ท่านผู้เป็นประธานที่ปรึกษา อันมีคุณอำนวยเส้งสุน และคุณเกษมศักดิ์เส้งสุน ตลอดถึงคณะ และคณะของประธาน ในการจัด องค์กฐิน เพื่อน้อมนำมาถวาย